ว้าว พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ซอกำลังทำผม ส่วนบอสก็ใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว คืนนี้อยู่ที่วัดสักกำแพงนะคะ มวนกันอย่างแน่นอนพี่น้อง ทำผม บ่ท่านได้พากันพักผ่อนอยู่ขอกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อ เป็นตาเมื่อยให้ พี่บอยอยู่นู่นนะคะ พี่บอยกำลังถ่ายรูปกับแม่แม่ อยู่นู่นค่ะ ซอกำลังจะเรียบร้อย อีกจักหน่อยนึงค่ะ พบกันบนเวที พิธีทำผมให้ก่อนนะคะ เมื่อนี้แนนสองงานค่ะ งานแรกอยู่ที่น่าจะอยู่ที่ขอนแก่น เปิดตัวผลิตภัณฑ์ออร่าดีนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ทักแชทมาหาแนนวัญญพรได้เด้อ ทั้งถ่ายคลิปทั้งขายของ ใครที่สนใจทักมาหาแนนวัญญพรได้เด้อพะนะ
สนใจอย่าง
สนใจออร่าดี เธอของฉันสองร้อยกล่องบ่อยู่แล้วตอนนี้
สั่งตุนตุนเลยพันพันกองไปเลย
อยากตุนโยห่างบ่มีต้นทุนนี่แล้ว ประเด็นมันน่ะ
หาแล้วเนาะ
ไว้ ดีเด
ได้สามกองนี่แหละ
สั่งกับอรจวงก็ได้ใช่ไหม
ได้เอาละจวนก็ได้
เอออรจวงก็ได้ ซอโยกก็ได้เหมือนกัน ปังปังทีมเราจะปัง <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ ร้านร้านสร้างกะสิฮ้อนจักหน่อยค่ะ เพราะว่าสร้างอันพัดลมห้าง ร้านนี้อ่าลูกค้าต้องดูแลตัวเองนะคะ พัดลมก็จะห้างนะคะ พร้อมแล้ว พามาส่องซอทำผม เดี๋ยวเดินมาตรงนู้นก่อน ขออนุญาตส่องซอทำผม
บ่ได้มีมื้อแบบอารมณ์ดีๆมานั่งแต่งแบบใจเย็นจักเที่ยเนาะ
<laughs>
มีแต่แบบฟ้าวๆแบบ
สินฟื้อแล้ว
แบบเหงาๆแบบโอ๊ยบ่ไหว
สินฟื้อ เอาสินลง พัดลมเป่าเรา ทรงผมหยุย ทรงผมหยุยหรือเรียกว่าตีฟุ้ง หน้าซอกก็เป็นตาเบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าหน้าสร้างนี่แหม วันนี้มีเรื่องเล่ามานำเสนอค่ะ ช่างแต่งหน้า อ่า ออกไปซื้อของกินนะคะ ตอนออกไปก็ออกไปได้อยู่ค่ะ แต่ว่าตอนเข้ามาเข้ามาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาปิดประตูลัด แล่นอ้อมวัดอยู่ หาทางเข้าบ่ได้ค่ะพี่น้อง ทั้งอยากหวงทั้งเฮ็ดบาป เราเรามีคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปมาให้รับชม ว่าตอนที่ช่างวิ่งมันเป็นยังไงนะคะ เลียโตนก็เลียโตนเด้ แต่ว่าห่างอยากหัวหลายกว่า <laughs> เพิ่นก็เลยได้แล่นผ่านคนเบิ่งมาทางหน้างาน แล้วก็ปีนเวทีขึ้นมาโดดจอดลงมาหลังฮ้าน เงิด พี่บอยพร้อมแล้ว
โอนให้พี่โต้งห้าพัน เขาเขาให้พี่โต้งห้าพัน
พร้อมแล้ว
เออของเขาไง งานที่ไปไลฟ์สดวันนั้นไง
อืม อืม
โอนแล้ว เขาเลยกลายเป็นผู้จัดการข่อยด้วย
ชึบชึบชึบ
พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยไม่สระผมอ่ะ สองวัน
<laughs>
ครั้งแรกในชีวิตเลย ตั้งแต่อาบน้ำเป็นเนี่ย
อุ๊ย
เอาความหนาวมาอาบมามาใส่เฮาแล้วตอน
ไป
อ่าฮะ
ไปใช้แบบ
แต่ว่าตอนนี้พี่บอยเป็นร้อนใน ไอตะเมื่อยให้ พี่ไม่เคยไม่สระผมผนาพี่บอยว่า พี่บอยกินข้าวหรือยังคะ
ยังเลย
โอ้ย
โตขึ้นอยู่ในเรื่อง
อีแม่เพิ่นทวงว่า พี่บอยผอมลงหรือเปล่าอะนะ พอดีเด้พี่น้อง หนูหนูใช้หนูใช้เลนส์ศูนย์จุดห้าเฉยๆ มันก็เลยเป็นแบบขยายมุมกว้าง พี่บอยก็เลยดูตัวเล็กลงเฉยๆ ตอนพี่บอยเป็นผู้ชายไหล่แคบนะ มันก็เลยดูเหมือนตัวเล็กหนูว่านะ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่บอยสมส่วนอยู่ พี่น้องอย่าเป็นกังวลแล้วก็อย่าตกใจเด้อ <laughs> พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ ออกสู่สายตาประชาชน เดี๋ยวก็ออกสู่หน้าเวที พี่พี่กระเลงสุดพลังค่ะ อืม
พระ พระอยู่เทิงกุฏิว่าฉันคอยฉันคอยมาแล้ว
อ้าว อย่าว่า
พระอยู่เทิงกุฏิด่ากัน ฮะ
<laughs> มันหยอกกัน
ด่ากันเอง เออ
บ่แม่นเพิ่นหลงจีวรกันบ่ <laughs> หยอกหยอกหยอกเด้อพี่น้อง เพิ่นฮ้องใส่กันเพิ่นเว้ากันแรงซื่อๆ <laughs> เฮ็ดแล้ว พี่บอยเป็นคนไม่ค่อยกินน้ำ อย่าลืมใส่ต่างหูเด้อ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ต้องให้ ต้องให้อรดีเพิ่นบังคับอ้ายกินน้ำค่ะ อ้ายบ่ค่อยกินน้ำ แม้กระทั่งว่ากินข้าวแล้วก็บ่ค่อยกินน้ำ ต้องกินน้ำเยอะๆ
ถ้าไม่เป็นร้อนในนี่ก็ไม่กิน
เออ เป็นฮ้อนในนี่ก็ญ้อนว่าบ่ค่อยกินน้ำอีกจ้ะ
เป็นโรค
เอา เป็นโรคจั่งใด <laughs> แสดงว่าบอกแล้ว
ไม่ได้กินน้ำ
แต่ว่าเลาบ่กิน เออ นั่น อย่า อย่าให้ซ้อได้ร้ายเด้อค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ดูแลนะ บอกแล้วแต่พี่บอยไม่ค่อยกิน เลาบ่ค่อยมักน้ำซื่อใดบุ บ่แม่นเพิ่นอยากให้มีคนแบบคอยเอาใจติ ให้มีคนคอยบังคับจั่งซี้แหม
น้ำก็ต้องป้อนค่ะ
<laughs>
เอาตัวเอง
เออ ตัวเองดื่มน้ำนะ ว่ะ
ขอโทษที่วันนี้เด้อ
<laughs> ได้แล้ว
มันมันมากเลยอะช่วงจมูกคืออะไร
โอ๊ย ของเขาขึ้นไปเพลงเดียวลงมาก็ยังมัน ของเขาแฮ่งมันคัก มันเป็นรูขุมขนกว้างแหม แก้ไม่หาย อืม แล้วแล้ว
ข่อยนอนทับหนาข่อยบังคับได้ได้เมื่อกี้นี่ นอนแบบว่าสนใจหนาเลยเด้
นอนมา นอนมานำรถอะ
แบบ feel แบบหมดหมอนเลยอะ
เออ
เมื่อย
เอาหน้าซุกหมอน
อ๋อดวงเอาน้ำเปล่าไม่ให้แน่เลย
จ้ะ พอละช่วง
เอาเย็นเอาเย็น
แล้วแล้ว แล้ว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  พร้อมแล้ว พี่บอย พี่บอยกำลังจุดธูปไหว้พระ ไหว้พระอีกรอบ เป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่อ้ายเฮ็ดเป็นกิจวัตรประจำซุมื้อค่ะพี่น้อง สาธุค่ะ <laughs> ไปพี่น้อง เสร็จแล้ว สแตนบายกัน ขอกำลังใจด้วยนะคะ สู้ๆนะครับ